อ่าดูถุงนะครับดูถุงอ่าตรงไหนแจกได้แจกนะครับ
เล่นกันเล่นนี่
โอ้คนนี้ได้เยอะอ่ะได้เป็นโอ้ได้เป็นตะกร้าเลยอ่ะโอ้ย อ่าเอาไม่เอา
อ้าวหนู ถือไหวไหมโอเค อ้าวไหวไหมโอ้โหแต่ละคน อ้าวทางนี้ลูกอ่ะ โอ้โห อ้าวไปทางนู้นเลยครับได้ถุงแล้วไปทางนู้นเลย
หมดไหมเด็กยังไม่หมดเลยอ่าใจเย็นครับอ่าค่อยๆทยอยกันมานะครับ
ดูด้วยนะไม่มีอย่าเวียนนะครับขอร้องอย่าเวียน
ไม่เวียนอยู่แล้วครับเราไม่ให้เข้าแล้วครับพอแล้วครับ
เข้าลูกอ่ะ
อ่าค่อยๆไปเนาะค่อยไป เอาดูดูเด็กเล็กๆด้วยดูเด็กเล็กๆด้วยช่วยเด็กเล็กๆด้วยครับ ช่วยเด็กเล็กๆด้วยครับ เอาโอ้โหไม่มีไม่มีไม่มีแม่มาเลยอ่ะลูกเอ้ย ไปอยู่กับลุงไป เดี๋ยวลุงเอาไปเอง เดี๋ยวลุงเอาไปเองลูก อ่าช่วยดูเด็กด้วยครับช่วยประคองเด็กลงไปด้วยครับตัวเล็กๆเนาะ
เทใส่นี่ก็ได้ถูกไหมเขาไปแล้ว
เหลือเยอะไหมข้างในเหลือเยอะไหม อ่าเหลือเยอะตังค์หมดแล้ว
โอเคนะครับ
อ้าวลูกอ่ะ
ไปเราค่อยเดินทางนี้ลูกทางนี้เลยค่อยๆเดินลูก
โอ้ อ้าวไปหาคุณแม่นะหาคุณแม่นะ
รับไปรับไป มาลูกมา
อ้าวลูกอ่ะโอ้โหได้เยอะครับ
ไปเลยไปเลย
ครับ
อ้าว ไปรับตังค์แล้ว
ค่อยๆเดินนะเดินเดินค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงอ่าดูเด็กด้วยครับเด็กน้อยๆไหวไหมลูก
อะไรครับ
ไหวไหมครับลูกไหวไหมครับ ไหวไหมจ๊ะลูกไหวเนาะโอเคค่อยๆเดินลงมาค่อยๆเดิน
ไม่น่าเหมือนกันครับ
ช่วยหน่อย
ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินไปลูกค่อยๆลงลูกระวังระวังลูกระวัง
อันนี้แจกทีเดียวเนี่ยครับ
อ่าขนมไหมขนมนี่ขนมลูกขนมใส่ขนมมา อ่า
โอ้เก่ง
มาลูกมาลูกมามาแถวมาลูกมา แถวมาครับแถวมาครับแถวมาแถวมา ค่อยๆลงค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆอ่าอุ๊บอ่าอ่า โอเค
เอาช่วยหน่อยเร็วเอาช่วยหน่อย
เอาลงค่อยเดินลงไปไปไปเออ เด็กๆมาเฮ้ยไม่ใช่เด็กนี่มา เออ เอาเหรอ เอาเอา เอาลูกอ่ะ เยอะมากเลยครับขนมนมเนยนะครับเยอะมากจนเราไม่รู้ว่ามันจะหมดไหมวันนี้ ไม่รู้จะหมดหรือเปล่าเราหมดเราจะแจกกันยันห้าทุ่มเลยครับวันนี้
อ้าวโอ้
ใส่ไปเลยครับมีอะไรใส่ได้ใส่ไปเลยครับ
เจ้าของร้านทองเอาของมาอีกนะมีมีของอีก
นี่นะเอาไปเปิดร้านสบายเลยเนี่ยเฮ้ยจับเสือกู
ตั้งหัว
มีเชนเอาทองมาแจกด้วยนะ
อะไรมันคืออะไร ครับผมครับ
เอลเซ่อร่อยมาก
เอาไป
ใครวะ
มาแล้วเดินมาแล้ว
ไม่ได้แล้ว
ข้างในนะครับข้างในเล่นไปด้วยนะครับ
มีเชนเอาของมาอีก
เด็กร้อนมากครับเด็กตากแดดอยู่นะครับ
เชนเอาของมาอีกแล้ว อ่า อ่า มีของมาอีกหนึ่งร้อยนะครับยังไม่หมดเลยครับยังไม่หมดเลย อ่าค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินโอ้ยยังอยู่เยอะครับไม่ต้องห่วงครับยังอยู่เยอะเด็กๆยังอยู่เยอะ แถวแถวผู้หญิงถ้าพวกแม่อุ้มเด็กนะ เก็บเก็บเก็บถ้าหมดก็เอาตัดแถวนู้นมาใส่เลย
คนแก่ครับอย่ามัวคุยครับคนแก่ครับ เร่งด้วยนะครับคนแก่ลงครับ
ถ้าแถวนี้แถวนี้หมดนะเก็บหมด
มัวยืนคุยอยู่นะครับรีบแก่ด้วยนะครับ
เอาวางนะครับวางนะครับอ่าเอาเสื้อผ้าหรือยากเลย
อ่ายังไงเราขอต้อนรับมหาชัยไฟยิ่งด้วยนะครับ
ค่อยๆนะครับค่อยๆเดินโอ้ย รอคนหลังเอาไว้ไปเปิดร้านสบายเลยเนี่ยเอาไปขายหมู่บ้านนี้ไป หมู่บ้านนี้ มาอีกแล้วโอ้โห ไหวไหม ไหวไหม อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ยี่สิบอ๋อไปโรงเรียนพรุ่งนี้อ่าพรุ่งนี้ไปเรียนแต่คนนี้คนนี้สี่สิบคนนี้สี่สิบ
มหาชัยไป
เออเอ้าเอาของมาแล้วเอาของมา มหาชัยไฟยิ่งไปแล้วครับมหาชัยไฟยิ่งถึงมาช้าแต่ก็ยังมา
แต่จะเอาเดี๋ยวมีบินมีเครื่องบิน
อ่าเดี๋ยวจะมีเครื่องบินโชว์นะครับเครื่องบินโชว์สวัสดีครับโชว์เครื่องบินตกน้ำ
เดี๋ยวมีเครื่องบินโชว์
เดี๋ยวเรามีทีมสกายรีพอร์ตนะครับ มหาชัยไฟยิ่งสกายรีพอร์ต
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้ำลายไหลว่ะ
ใจเย็นใจเย็น อ่า
อ้าวเอาตังค์ด้วยเอาตังค์ด้วยโอ้
ยเอาตังค์ด้วย
สวัสดีค่ะ
ไอเต็มพร้อมไหมเต็มให้เด็กกินได้ยัง
อ้าว
ไอเต็มเลย
แจกให้หมด
เหลือเยอะนะครับข้างหลังเหลือเยอะครับ
แจกให้หมด
เหลือของหรือเหลือคน
หมดแล้วใช่ไหม
คนเหลือเยอะคนเหลือเยอะของ
ครับผมอ่าเด็ก
คนจะหมดแล้วคนจะหมดแล้ว
อ่ะเหลือเหลือที่ยังยังอยู่ฝั่งนี้ก่อน อยู่ได้ยัง เพิ่งมาอ๋อได้แล้ว
ได้ยังได้
เอ้ยรูปหล่อให้เลยอ่ะ อ่ะลูกอ่ะอ่ะลูก
พี่พี่ชัดแจก
อ่าใจเย็นนะใจเย็น
เข้าไปเลยเข้าไปเลยยังไม่ได้
ตังยังไม่ได้มั้ง
ไอเต็มไอเต็มตะโกนเรียกไอเต็มให้พร้อมยัง
เด็กโต
พร้อมแล้ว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 
เอาพร้อมแล้ว
เอ้า
ไอติมไปได้เลยไปได้เลย
ไอเต็มของกินนะครับที่ศาลาเลยนะครับเด็กๆเอ้ย
เฮ้ย
เด็กๆตรงนั้นเอ้ย
เฮ้ย
ไปกินข้าวมีไอติมที่ศาลาเลยนู่นมีเครื่องบินแล้วสกา รีพอร์ตมาแล้วโน่นโน่นโน่นขึ้นบินอยู่แล้วโน่นโน่น
เรือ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 
เดินเรียบร้อยแล้วกำลังบินอยู่แล้วไปแล้วไปกินกันลูกไปไปกินเต็มนู่นไปเลย ไปเอาเอาของวางไว้ก่อนแล้วกินเต็ม
พี่ไม่ไม่เดี๋ยว
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อนไม่ไม่
โอเค
ผู้ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้ครับเดี๋ยววนทางนี้
เด็ก เด็ก เฮ้ยเนี่ยมันเอาได้คู่ใหม่มันเอาคู่เก่าทิ้งเลย มันได้คู่ใหม่แล้วคู่เก่าไม่สนใจเลยเนี่ย เออ รุ่นใหม่สองสี รุ่นใหม่สองสีนะเนี่ย รองเท้าใคร หน้าได้ใหม่ใส่แต้เลยเนี่ย เออใส่รองเท้าใหม่แต้เลย อันนี้เอาไหมอันนี้เอาไหมเนี่ยเอาอีกไหมเอาไหมใส่คู่นั้นไปเลยใส่ไปเลย เอออันนี้อันนี้เอาไหมอันนี้เอาไหม อันนี้เอาไว้เก็บไปบ้านเอาไม่เอาเก็บนะเอาใส่เป๋า เอาไปเอาเก็บไปบ้านอ่ะนี่เก็บไปบ้านนะอันนี้สวยไหม สวยไหม สวยไหมสวยไหม กล้วย เขาว่าอะไรวะ สวยไหม เออกูสื่อสารมันคงไม่ได้ โอเค
เดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมมันลูก
เดี๋ยวผมจะแจก
ฮะเดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมกัน ใจเย็นๆอิ่มกันยัง อิ่มกันยังอิ่มกันยัง ไปกินลูกชิ้นมายังกินลูกชิ้นยัง
โอเค
เดี๋ยวค่อยมาใหม่อีกรอบนึงไปกินไปกินขนมไปเดินเล่นกันก่อน
ใจเย็น เอางี้นะเอางี้นะเอางี้นะ ป๋าอยู่ไหนครับป๋า เสื้อผ้าเอาไงเสื้อผ้า เสื้อผ้าเอาไง เสื้อผ้าตรงนี้เอาไง
เกงแดง
จะรวมไว้ให้ที่นี่เขาแหวก